เอาไปยังไงดีหาวิธีบอกครูหน่อยอาลี <laughs> เอามาจากซอยไหนเมื่อกี้
ซอยหกครับ
ซอยหกเหรอ ซอยหกแล้วมาซอยหนึ่งหกซอยทะลุมาหกซอยลากมาแล้วเมื่อกี้
ครับ
เอาเอเปียกเอาฮันเดี๋ยว อาลีขึ้นรถเดี๋ยวครูไปส่งให้ ไม่ไม่เอาต้องต้องต้องตั้งในรถเลยแบกกันมาได้ไหม
อันนี้
เออเดี๋ยวขึ้นรถครูเลย
อันนี้เรา
อะไรเบาสุด สอนอาลีมันต้องวิธีอย่างนี้มันต้อง บีบมันเล็กลงมาครูสอน โอเคนะ นี่เดี๋ยวครูจะสอนวิธีนะว่าทำยังไง จะได้เอาของนี้ไปได้ง่ายๆแต่ว่าวิธีของเธอถูกต้องแล้วเธอใช้วิธีผูกมาแล้วก็ลากไปนะ
ครับ ครับ
ไอเนี่ยถูกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวครูไปส่งนะแต่ว่าเดี๋ยวครูทำให้ใหม่จะได้ไปทีเดียวเลย
ครับ ส่งที่หน้า
เราแกะอันนี้ก่อน
ครบเกะก็ส่งให้ขึ้น
ฉีกอันนี้นะฉีกนี้
ครับ
ฉีกแบบนี้แล้วก็ให้มันให้มันแบน
ครับ
มันแบนแบบนี้นะ
ครับ
ที่เธอทำนั่นแหละ ถูกแล้ว
อ๋อ อยากไปช่วยครูวิชิตไม่เอา
นี่ให้มันแบน
ไปช่วยอะไรนะไม่เดียวหรอก
เมื่อกี้เอามีดมาไหม
ไม่เอามา
นี่
เอ็นเธอถืออยู่เมื่อกี้
ผมให้แม่นะครับ
วิธีการเราถ้าเรามีมีดใช่ไหมเรากรีดตามนี้เลย
อ๋อ
กรีดกรีด อันนี้เราไม่มีมีดนะนี่
โอ้ใช้มือเลย
เราก็เลยต้องฉีก ให้มาเป็นแบนแบน
ดูพี่
เราอยู่ที่วชิราซอยอะไรอ่ะซอยซอยสอง
ซอยครับ
เมื่อกี้มา มาหาของมาเอาของแล้วก็มาเจอเด็กนักเรียน ลาก ลังอยู่ ก็เลยมาช่วยครับ นี่ นี่เป็นพลาสติกนะ
วิช้อนหล่นเปียกช้อนหล่นช้อนหล่น
วันก่อนกูเห็นเธอไปเอาของที่บ้านประธานชุมชนอยู่อะ
อ๋อ
ประธานชุมชน
ตรงไหนล่ะ
อ่า วชิราซอยคู่อะ
ฮะซอยซอยซอยอะไรนะครับ
วชิราซอยคู่อะ
ซอยคู่ตรงไหนอะครู
ที่คนร่างตัวโตอะ
ใช่ปะ
ผู้หญิงร่างตัวโตอะแล้วก็ให้ตังค์เธอมาด้วยจำได้ไหม เธอถ่ายถ่ายครูถึงหัวไหม
อ๋อ ซอยนั้นใช่ไหมครับ
เออคนร่างตัวโต ผู้หญิงงั้นที่แต่งตัวสวยๆ แล้วก็ให้ให้เออนาลีมาใช่ไหม
ใครวะ เปียกเปียกให้เปียกครับ
ร้อยเปียกอ่ะ นี่มันจะได้อย่างนี้นะโชว์ไว้
เปียกถ้าพอตรงตรงตรงอันอันหน้าสุดนั้นเป็นเลขหนึ่งงั้นเปียกหยุดเลย ว่าถ้าครูคิดบอกว่า ปิดก็ปิดเลย
เดี๋ยวครูจัดการเอาไปส่งที่บ้านให้ นะเดี๋ยวไปที่บ้านกันเนี่ยได้ช่วยบ้านของให้เขาแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มันสองทุ่มกว่าแล้วยังหาของกันอยู่เลยสงสารมาก นี่นี่นี่อ่าดูดูดูนี่นี่ <laughs> นี่เอาของมาส่งให้เด็กนี่เขาหาของเก่ากัน โอเคไปเลยครับ โอเคไปเลย เออมาถึงบ้านแล้ว
แม่
อาลี อาลีก็มาแล้ว
ไงคะ
ครูไปครูวิชิตครับ
มาคุณพิชิตอีกแล้วเหรอคะ
เมื่อกี้ไปเจออยู่ที่ซอยสองพอดีเลย
สองคนเลยไหมอ่ะ
สองคน ไปลากน่าสงสาร
บอกแล้วนี่ว่าบอกแล้วครูพิชิตไม่ให้ออกไปกลางคืน
คำคำมืดๆไม่ดีนะลูกแต่ว่า
ไม่อยากออกไปกลางคืน
อันตราย
พี่กินขอตังค์
เนี่ย โมง
ตรง
อืมกินข้าวหรือยังอาลี
ได้เอาเอาอันนี้ออกนิดนึงมันใช้ได้อยู่
ด้วยเนี่ยมาเอามา เออก็ใช้ได้อยู่แล้วนี่พวกถูกไปเก็บมาก่อนนี่ไงก็จะได้ไปใช้งาน
อืมโอเค
โอ้ใช่มีโคมแล้วเต็มเลยแต่ว่าพาไม่รอด
มันลากกันมาเมื่อกี้เลยไปบีบบีบไอ้มัน
มันมันมีโคมที่ว่าใช้ได้ไปไม่รั่วเลย
อืม ต้องหาซาเล้งสักอันเลยไว้ลากร้อน
ไม่มีนะ
ไม่มีใช่ไหมเออนั่นแหละรอลากกัน มันจะได้ลากได้ไง ทีหลังนี้เอ่อกระดาษลากก็ต้องบีบบีบนะใช้มีดกรีดก็บีบมันเล็กๆลง เข้าใจไหมอาลี
ขายได้พี่
เอาไปแล้วไปแล้ว
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย ลาคลิปนะครับสวัสดีครับลาคลิปด้วยเด็กๆสวัสดีครับเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับแบบมืดๆนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ